นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ไม่กล้าเทียบชั้น ฮาแลนด์ชี้ดวลกับเอ็มบัปเป้ยังไม่เทียบเท่ายุคเมสซี่โรนัลโด เออร์ลิงฮาแลนด์ระบุการขับเคี่ยวกันระหว่างตนกับคีลิยัน เอ็มบัปเป้ยังไม่เทียบเท่ากับยุคสมัยระหว่างลิโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดพร้อมบอกว่าที่จริงตนไม่ใช่คนที่มีนิสัยหมกมุ่นในการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่มองว่าการดวลกันระหว่างตนกับคีลิยัน เอ็มบัปเป้มันเป็นเหมือนยุคสมัยที่ลิโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดขับเคี่ยวกันแต่อย่างใด ตลอดช่วงหลายปีก่อนเมสซี่กับโรนัลโดโชว์ฟอร์มได้สุดยอดรวมถึงได้แชมป์หลายรายการจนทำให้หลายคนยกให้พวกเขาเป็นคู่แข่งเบอร์หนึ่งแห่งยุคแต่ตอนนี้พวกเขามีอายุเยอะขึ้นแล้วและในขณะเดียวกันฮาแลนด์กับเอ็มบัปเป้ก็โชว์ฟอร์มได้สุดยอดทั้งที่มีอายุยังน้อยจนส่งผลให้มีการมองว่าพวกเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นคู่ปรับคู่ใหม่แทนที่เมสซี่กับโรนัลโด หลังโดนฟรองก์ฟุตบอลสื่อของฝรั่งเศสถามเกี่ยวกับเรื่องที่แฟนบอลเปรียบเทียบการดวลกันระหว่างเขากับเอ็มบัปเป้ว่าเหมือนกับการดวลกันระหว่างเมสซี่กับโรนัลโดแล้วนั้นฮาแลนด์ก็ตอบว่านั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดกันแต่คุณต้องมองถึงเรื่องที่ว่าเมสซี่กับคริสเตียโนเคยทำเรื่องที่ดีจนน่าเหลือเชื่อได้มากแค่ไหนและคุณต้องไม่ลืมว่าทุกวันนี้พวกเขาก็ยังทำแบบนั้นได้อยู่แม้ว่าจะมีอายุเยอะขึ้นก็ตาม พวกเขายังเป็นนักเตะชั้นยอดแต่ผมไม่เคยพูดเกี่ยวกับการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับนักเตะคนอื่นเลยผมไม่ใช่พวกที่ชอบทำอะไรแบบนั้นผมสนใจแค่เรื่องของตัวเองผมพยายามที่จะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในทุกวันเพื่อที่จะได้สนุกกับสิ่งที่ผมทำและเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดก็เท่านั้น และนี่ก็เป็นคำกล่าวของฮาแลนด์ที่บอกว่าไม่กล้าจะไปเทียบชั้นกับสองสตาร์อย่างคริสเตียโนโรนัลโดและเมสซี่ สาเหตุโดนดุ ต้องการอะไรเออร์ลิงฮาแลนด์ไขข้อสงสัยถูกเป๊ปตวาดทั้งที่ยิงกระจาย เออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยสาเหตุกรณีโดนเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนิชปรีเข้ามาต่อว่าต่อขานอย่างน่าช็อกแม้จะเป็นเกมที่เขาระเบิดฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจก็ตาม ฮาแลนด์สร้างผลงานได้อย่างร้ายกาจเมื่อซีซั่นก่อนโดยเขาพังประตูเป็นว่าเล่นรวมทุกรายการ ห้าสิบสอง เม็ดพาทีมเรือใบสีฟ้าผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเท่านั้นยังไม่พอผ่านมาในซีซั่นนี้ความร้อนแรงของหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ยังไม่มีทีท่าว่าจะแผ่วลงแต่อย่างใดโดยในเกมเปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปพิชิตเบิร์นลี่น้องใหม่ สามประตูต่อศูนย์ เมื่อเดือนก่อน กองหน้าร่างยักษ์จัดแจงเหมาสองประตูพาแชมป์เก่านำหน้าสองประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรกแต่ก็ไม่ไหวที่กูดิโอล่าจะเดินเข้ามาต่อว่าต่อขานเขาก่อนเข้าอุโมงค์โดยเห็นได้ชัดว่าอดีตดาวเตะทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีสีหน้าอ่อนอกอ่อนใจไม่น้อย ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดฮาแลนด์เผยกับเลกิฟสื่อเมืองน้ำหอมว่า เป็นเรื่องปกติที่เขาต้องเผชิญกับการเป็นลูกทีมของเจ้านายเลือดกระทิงดุเป๊ปมีความต้องการจากคุณอย่างมหาศาลคุณไม่อาจยอแยะได้เลยต่อการทำตามความต้องการของเขาฮาแลนด์เปิดเผยเมื่อวันที่สิบกันยายน มันเป็นแนวทางในการคุมทีมของเขาและมันช่วยให้คุณมีพัฒนาการและความก้าวหน้า มันดีกว่าที่เราพูดความจริงต่อกันแบบซึ่งๆหน้าเราสามารถบอกได้ว่าบางครั้งมันก็ดูเดือดเกินไปแต่ผมชอบสิ่งนี้มันแสดงให้เห็นว่าเขามีส่วนร่วมกับ passion ทั้งหมด ในเกมแรกกับเบอร์ลี่คุณได้เห็นแล้วแต่ผมชอบสิ่งนี้เพราะเขาแสดงให้เห็นว่าเขาทุ่มเทแบบเต็มร้อยมันอาจไม่น่าปลื้มแต่เขาพูดความจริงกับคุณแบบซึ่งๆหน้าและผมรู้จุดประสงค์ของเขาว่าต้องการให้คุณเป็นนักเตะที่ดีขึ้น เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแน่นอนว่าเขามีความต้องการมากมายจากการทำงานของเขาเขาชัดเจนและตรงไปตรงมากับสิ่งที่เขาพูดมันเป็นแนวทางการคุมทีมของเขามันเกิดขึ้นระหว่างการทำงาน แต่นอกสนามมีความสนุกสนานมากมายมีการยิ้มกันตลอดเวลามันถูกพิสูจน์ให้เห็นแล้วในเวลาหลายปีกับกลุ่มนักเตะของเขา และนี่ก็เป็นคำบอกจากฮาแลนด์ว่าการที่โดนป๋าด่านั้นเป็นเรื่องปกติเพื่อให้เราพัฒนาและเดินหน้าต่อไป แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน